ມັນເປັນເຮືອນ ມັນທາງລຸ່ມເປັນດິນ ทางเทิงเป็นไม้ ເຮົາຊິພາເບິ່ງພໍ່ແມ່ເນາະ ເຮົາຍັງບໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້າຕັ້ງແຕ່ມານີ້ ວ້າຍ กินข้าวเบิดแหละ
ມາເດີ້ ກິນເຂົ້າເດີ້ ສະບາຍດີ
ນ້ອງສາວທີ່ເຮົາຖ່າຍຄລິບນຳແຕ່ດົນ
ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີ ເພິ່ງອາກອຍ. ສະບາຍດີທຸກຄົນເນາະ ມາພົບກັບຂ້າພະเจ้าเช่นเคย pherngakoy. ຕອນນີ້ເຮົາຢູ່ເຮືອນເນາະ ຕອນນີ້ເຮົາມາຢ້ຽມຢາມພໍ່ແມ່ເປັນເວລາມື້ດຽວ <laughs> ມື້ດຽວແລ້ວເຮົາຊິກັບປາກເຊ. ເຊິ່ງວ່າເຮົາມາໃນອາທິດນີ້ກໍຍ້ອນວ່າມາເຮັດບຸນຫໍ່ເຂົ້າສາກ ແຕ່ວ່າບໍ່ໄດ້ໃສ່ບາດ ລົດເມຊ້າ ໄດ້ນອນຢູ່ເຊໂນໜຶ່ງຄືນ ແຖມມາອີກຮອດ 11 ໂມງ ໃສ່ບາດກໍບໍ່ທັນ. ແຕ່ວ່າມື້ນີ້ເຮົາເປັນມື້ທີ່ສຳຄັນທີ່ເຮົາຊິໄດ້ກັບ ແລ້ວຊິມາຖ່າຍເອົາຄລິບໃນຄອບຄົວຈັກຄລິບໜຶ່ງ ແລ້ວກໍກັບປາກເຊ. ຕອນນີ້ກໍຢູ່ກັບນ້ອງສາວ ແລ້ວກໍຫຼານສອງໂຕ ແລ້ວກໍພໍ່ແມ່. ເຮົາຊິພາເລາະເຮືອນຈັກ 10 ນາທີໄປ. ນີ້ກໍຄືບ້ານເຮືອນຂອງເຮົາເອງ ທີ່ເຮົາບໍ່ໄດ້ຢູ່ນຳພໍ່ແມ່ເປັນເວລາ 2 ປີ ທີ່ເຮົາລົງໄປຮຽນຢູ່ປາກເຊ. ມື້ນີ້ເຮົາຊິມາຖ່າຍຄລິບເລາະເຮືອນອີກເທື່ອໜຶ່ງ ເພາະວ່າເຮົາຊິກັບແລ້ວ ຖ່າຍໄວ້ເປັນທີ່ລະນຶກ ຖ່າຍໄວ້ເປັນຄວາມຊົງຈຳ. ນີ້ເນາະ ອັນນີ້ກໍຄືນ້ອງສາວທີ່ເຮົາຖ່າຍຄລິບນຳແຕ່ດົນ.
ສະບາຍດີ.
ຊື່ ຢ້ານເຂົາລືມເລີຍ.
ນ້ອຍ.
ຊື່ນ້ອຍ ຊື່ນ້ອຍເນາະ ບໍ່ແມ່ນນ້ອງນ້ອຍໂສພະນາເດ້ນີ້ ນ້ອຍນ້ອງກໍເອງ. ອັນນີ້ກໍຄືຫຼານ ສະບາຍດີດ້ວຍນະ.
ສະບາຍດີ. ຂ້ອຍຊື່ພາໄຊ.
ອາຍຸຈັກປີແຫຼະ?
9.
ຮຽນຢູ່ຫ້ອງໃດເລີຍ?
ຫ້ອງ ປ.3.
ເຈົ້າຢູ່ນຳໃຜແຕ່ລະມື້?
ຢູ່ນຳພໍ່ປູ່ກັບແມ່ຍ່າ.
ພໍ່ປູ່ກັບແມ່ຍ່າ. ເຈົ້າໜຶ້ງເຂົ້າໃຫ້ລາວຢູ່? ແມ່ນ ແມ່ເຈົ້າໜຶ້ງເຂົ້າໃຫ້ລາວຢູ່? ລາວເຖົ້າແລ້ວສອງຄົນ ເຈົ້າຢູ່ຢູ່ບໍ່ ພາໃຈ? ເຈົ້າຢູ່ກັບນ້ອງບໍ່? ຢູ່ກັບນ້ອງສອງຄົນ. ເວົ້າດີໆກັບກ້ອງນີ້.
ຢູ່ນຳນ້ອງສອງຄົນ.
ພໍ່ແມ່ໄປໃສ?
ພໍ່ແມ່ໄປໄທ.
ພໍ່ແມ່ເຂົາເຈົ້າໄປໄທເນາະ ໄປເຮັດງານຢູ່ພຸ້ນ ເພາະວ່າຢູ່ໃນບ້ານບໍ່ມີວຽກເຮັດງານທຳ ກໍເລີຍຂ້າມໄປຝັ່ງໄທ ໄປເຮັດວຽກເປັນເວລາຈັກປີແລ້ວເຮົາກໍຍັງບໍ່ຈັກ ປະມານ 2-3 ປີເນາະ. ອັນນີ້ຄືນ້ອງນ້ອຍ ຫາກະຈົບ ມ.7 ຊິໄປຮຽນຫຍັງເຈົ້າ?
ຮະ? ຊິໄປຮຽນຊ່າງ.
ຊ່າງຄູ
ຊ່າງຄອບ ຊ່າງຄົວ.
ແຮ ຊ່າງຄອບຊ່າງຄົວເນາະ. ອັນນີ້ກໍຄື ເພິ່ນຊິໄປເປັນທະຫານ ເພິ່ນໄປຂຶ້ນວຽງປະມານວານນີ້ໜຶ່ງແຫຼະ ແຕ່ວ່າບໍ່ຜ່ານ ນ້ຳໜັກບໍ່ຜ່ານ ລວງສູງບໍ່ຜ່ານ ໂຕນ້ອຍໂພດ ສົມຊື່ອີ່ຫຼີ.
ສະຫຼຸບ
อันนี้คือกระเป๋าเฮาจะกลับเนาะอันนี้บริเวณเฮือนเฮาเองซึ่งเพิ่นก็สิไปส่งเฮาเพราะว่าเฮาอยู่บ้านนอกบ้านนา
ให้กลับมา ให้กลับมาใส่เงินพ่อแม่คือเก่า
สบายดีดูฮัมสบายดี สบายดีก่อน
อะไร
คอยซื้อซันเดย์เด้อ
คอยอยู่จันเดเด้อ
คอยอยู่นำพ่อปู่แม่ย่า
คอยอยู่นำพ่อปู่แม่
เบิ่งแล้วอย่าลืมหยังเกาะ
เบิ่งแล้วอย่าเรียนกด ซับสไครบ์กดแชร์
เพื่อหยัง
กดกระดิ่ง
เพื่อหยัง
เพื่อ
เพื่อหยัง
มาจัก
<laughs> ขอบใจเด้อที่ติดตาม
ขอบใจเด้อ
อาเพิง
ที่ติดตามเอาเพิง
ที่อาเพิงให้เงินค่าขนมเฮา
เพที่เอาเพิงเงินให้เงินค่าขนมเฮา
เจ้าจักปีเลย2 ปี
ช่างปี
นี่เนาะเฮาสิพาเบิ่งพ่อแม่เนาะเฮายังบ่ได้กินข้าวตั้งแต่มาเลยว้ายกินข้าวเบิดเลย
มาเด้อกินข้าวเด้อสบายด
อันีนี้ก็คือแม่ของเฮาเองอายุก็60ป้ายแล้วเนาะ63บ่แม่63อันนี้ก็พอ
65
65 ปีเนาะยังรออยู่เนาะ เจ้าฮู้บ่เฮาว่าค่อยรอได้ไผ
อืม ได้
รอได้พอเข้าใจบ่ เนาะซะเด้
ลูกไผ่สองคน
<laughs> เจ้าอยากได้ลูกไผ่อยู่บ่พอเจ้าอยากได้อยู่บ่ลูกไผ่หั่นถาม
เคยคนหนึ่ง
อยากได้
ได้
อยากได้แบบใดเอามาเที่ยงชูเจ้าบ่หรือว่าแบบ
คนดี
อยากได้คนดี นี่เนาะแม่นี่เนาะบ่ต้องเพียงเฮ็ดเปิ้นเวินอยู่เนี่ย
แบบว่า เรียบร้อย
โอ้โหได้สมบูรณ์กินข้าวตอนนี้เฮาสิ
มากินข้าวเด้อ
ถ่ายเอาหมอมเพื่อนอันนี้ก็คือแม่เฮาเองเนาะแม่ก็งาม
อืม
ขอบใจ
พ่อก็รอ คุณน่ะ
ขอบใจขอบใจขอบใจหลายๆเด้อที่ชม
แม่ขอได้เงิน
เอาอยากได้เท่าใด
ขอได้เงิน คอยใส่คำเว้า เพียง 2-3 คำก็ได้เงินสุบเจ้าหาเงินนะเป็นมือเด้อคอยสิใส่คำเว้าคอยเด้อ แม่ขอได้เงินฮะได้เงินแล้วซำนี่หั่นจุบเจ้าเว้าจนเมื่อยยังบ่ได้เงินเนาะเฮาสิรีวิวเฮือนก่อนเนาะให้พ่อแม่กินข้าวก่อนนี่แหละพ่อแม่ เฮาสิกลับปะเพิ่นแหละเพิ่นอยู่2 คนแล้วก็หลานนี่2 คนนี้ นี่2 คนหลานขี้ดื้อ เว้าก็บ่ฟังความ พ่อแม่ก็มาแต่ไทยเทิดไว้แนวสิเว้าดูพ่อเอ้ย
เอ้ย
มาแต่ไทยไว้เด้อ
ไปไทยไปเด้อ
ซันเดย์คิดฮอด
ฉันเนี่ยคิดฮอด
ว่าซั่นแล้วว่า นี่เนาะเฮาสิให้เบิ่งรถตอนเฮาอยู่ม.3เนาะนี่เนาะรถคลิกคันนี้ที่พาเฮาไปหาผู้สาวจนตายเดี๋ยวนี้ฮะรถคลิกจนตายจะเบิ่งเอ้านี่ ตายจักบ่ฮู้ว่ามันเป็นหยังเนาะมันน็อกบ่ฮู้ว่าน็อกย้อนหยังรถคันนี้แต่ว่ารถตัวน่ะตอนอยู่ อิหยังวะอยู่ป.1 ม.1 ม.2อะขี่รถจักรคันเวฟ เว็บซีผ้าเนาะ แต่รถคันนั้นมันบ่เห็นเลยเนาะสาบศูนย์ รถคันนี้แหละที่พาคอยไปหาผู้สาว นี่เบิ้งรถคลิกเก่าๆคันนี้เนาะคันนี้เพราะว่า 40,000 อันนี้ก็หนองเองเนาะนี่มันสิกลับปะเขาแล้วอันนี้ก็คือเฮาสิให้เบิ่งบรรยากาศอยู่เฮือนมันแบบนี้แหละเฮือนอยู่บ้านนอกบ้านนา
เอาบ่เงิน
มา เอาขอบใจเด้อนี่เนาะเฮาได้เงินค่ารถเมื่อปักซี แน่นอนทางในมันก็บ่ได้มีหยัง ทางนี้แม่นทางนี้ย่างไปเฮือนครัวเนาะอันนี้ก็ห้องเก็บเครื่องห้องนี้ ห้องนี้หั่นเก็บเครื่อง เฮาสิมาเบิ่งทางในมันก็บ่ได้มีหยังนะคือเฮา เฮ็ดอันนั้นแหละ จับกล่องดูนะ มันก็บ่ได้มีหยัง นี่เนาะมันก็บ่ได้อันนี้ก็คือตู้ที่ เฮามาแล้วเฮาสิเปิดดังๆเพราะว่าเฮามักกินมักลิ้นเนาะมัก คอยแบบความคิดสร้างสรรค์ ยิ้มตลอดอันนี้ก็มันก็บ่ได้เป็นหยังนะเฮือนแบบเฮือนหลังน้อยๆมันเป็นเฮือนมันทางลมเป็นดินทางเทิงเป็นไม้ทางเทิงก็บ่มีหยังดอกลกจกบ่มีคนอยู่อันนี้ก็บ่อนอันนี้เนาะเฮาสิให้เบิ่งห้องโอ้ห้องก็บ่ได้มีหยังดอก ห้องก็บ่ได้มีหยังฮะ นี่ บ่ได้มีหยังเฮาแบบเฮาบ่ได้อยู่เนาะนี่คือห้องเฮามาเฮาก็นอนอยู่นี่เลยเนาะ ก็มีแอร์หน่อยอันนึงที่เอื้อยติดให้พอนอนอยู่นี่เพราะว่ายามร้อนแล้วมันสิ ฮ้อนเหือสิแตกแถวนี้อากาศฮ้อนอยู่แล้วนี่เนาะ พ่อแม่อยู่กันสองคนแต่ว่า เฮา มีโอกาสไปเฮียน บอกมาเลยน้ำตาสิหาย
น้ำตาสิไหล
น้ำตาสิไหล นี่เนาะอันนี้แหละบอลเฮือนเฮาแบบมันเฮือนบ่ได้ใหญ่เอามาพี่สิมาเว้ากับน้องสองคน นี่นะ นี่ก็คือน้อง เป็นได้เดี๋ยวนี้สิกลับเมื่ออะไรเอ้า
กะ ไปกะเฮียนให้จบ
เอ้ย
กันเฮียนบ่จบแล้วเอาเมียมาฝาก
วายตายแล้วก้อยบ่ได้อยากได้เมียเลยก้อยโสดแบบโสดสบาย
โสดหาผู้บ่าวให้น้องเลยจ้ะ
สิกลับเมื่อหาแม่แล้วเนาะอะไรกลับเมื่อหาแม่กลับเมื่อเฮียนแล้ว เพราะว่านี่เนาะร้านนี่บายบายกล้องดูฮัมบายบายเด้อว่าสิบอกอีกบอกอีกบัดเดียวเบิ่งแล้ว
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง
เพื่อ
เพื่อ
ยัง เจ้าอยากได้อยู่บ่เงินค่าขนม
บ่อยากได้เงินค่ะ
บ่อยากได้เงินค่าอยากได้อัชันเด้ใหญ่มาอยากเป็นหยัง
ทหาร
เป็นทหารบ้าชันเด้สิเป็นทหารเด้อ ใช่ว่าอยากเป็นเน็ตไอดอลคืออ้าว
บ่นะ
บ่นะเป็นเน็ตไอดอลแล้วมันยากเนาะ เอ้าอ้าวสิเมื่อได้บ่นี่ได้ อันนี้ก็คือบ้านเลยนี่
คันเจ้า
นี่บะ
ต้องให้ทำก่อนเงินนะ
หาอยากได้เงินอีเลย
จะได้แต่เงิน
โตอยากเป็นคำพานเด้อนี่เนาะเฮาสิกลับเลยนี่เนาะ แม่กลับก็เด้อ
เมื่อดีอยู่ดีมีแห้ง
บอกให้ตั้งใจเฮียนนะไหม
ตั้งมกตั้งใจหามเฮียนให้สุดจริต
<laughs> คุดไอ้เทิง
เฮียนให้สุดคุด
อันนี้ เอื้อยเฮาอยู่เวียงเนาะสบายดีกล้องด้วย สบายดี <laughs> เอื้อยอยู่เวียงเอื้อยเอาผัวอยู่พุ่นบ่มีพายุน้ำพ่อแม่มีแต่หลานสองคนแต่ก็แล้วนี่สบายดี นี่ คือแม่เอื้อยกับเบิ่งคือกันอยู่บ่ท่านผู้ชมหนึ่งแม่ยิ้มดูแควเยินแม่ <laughs> บ่ให้เนื้อยิ้มอ่อนอีกได้มุกยิ้มอ่อน
เบิ่ง
ใช้อันเบลล่า อันนี้คือเอื้อยอยู่เวียงจันทน์
เบลลานอนเลย
เบลล่านอน นี่เนาะนี่คือพ่อแม่เฮาสิกลับแล้วได้ไปนี่เด้อ
เด้
แม่นี่
เด้มันก็ตื่นแล้วฮะ
เบิ่งแม่ฮะคือกันบ่ คอยรอได้ไผนี่ได้พอนี่เบิ่งนี่
ตื่นแล้วตื่นแล้ว
รอ บ่อยากหยองตัวเองบ่เบิ่งโหนกก็หูนี่พุ่น
เบลล่า
<laughs> เนาะสะเด มาอยู่หลังพี่มาอยู่น้ำปูพี่
มาอยู่พี่
ไป
มันจะเห็นมาพี่ก็ทางนี้
เจ้ามาบอกพ่อเจ้าว่าให้มาแต่ไทยไว้โดย
เด้ลานตื่น
นี่เบลล่ามาแล้ว อันนี้ก็คือร้านนี่อยู่เวียงจันทน์ เฮายังบ่ได้เห็นหน้าดอกว้าย เบลล่า สบายดี <laughs> ตุ้ยอีดิเฮ็ดตุ้ยๆอยู่ เป็นตาแพง นี่คือพ่อแม่เฮา
สบายดี
มาฮอดคันนี้เฮาก็สิจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะเพราะว่าเฮาสิกลับปากซี่เฮาถ่ายแต่คลิปเดียวเนาะอยู่ในเฮือนเฮาถ่ายครอบครัวให้เบิ่งซื่อๆว่ามีแต่เท่านี้ เฮาก็เป็นลูกลา ลูกกกเอาผัวหมดแล้วเอาเมียหมดเลยเฮาก็สิกลับบัดนี้นี่ บอกลากล่องดู
บ๊ายบาย
อ่ะปิดกล่องบ๊ายบายเจอกันอยู่ปากเซ
<laughs>